เนี่ยมึงอะไปคนทำสนับสนุนให้เกิด overprice
อืม
มึงต้องดูว่าเขาสร้างมูลค่าเพิ่ม มึงไม่เข้าใจคำว่าสร้างมูลค่าเพิ่มเหรอคำว่าสร้างมูลค่าเพิ่ม เขาจะขายกล่อง มึงเชื่อไหมบางอย่าง ต้นทุนของในกล่องอะสมมุตินะ แค่50 บาท แต่กล่องอะ200กูบอกเลยนี่คือเรื่องจริง
อืม
และหลายคนบางคนกูไม่ได้คิดจะแดกเนื้อข้างใน แต่กูจะซื้อกล่อง
อืม
อยากได้กล่อง
เออแพ็กเกจกูอยากแดกความหรูว่าทำไมอะ
สุดท้ายแล้วมันอยู่ที่คนซื้อ
นานาจิตตัง
มันอยู่ที่คนซื้อมึงจะมาพูดไม่ได้ว่า เนี่ยมึงสนับสนุน overprice มันเป็นความพึงพอใจของลูกค้า
ใช่
เล็กหน่อยคนถ้าขายของแพงหมด ก็ถ้าแพงมึงขายได้มึงขายไปดิก็ถ้าแพงมึงขายไม่ได้มึงอย่ามาโวยวายก็แล้วกัน เพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้วมันไม่ใช่ทุกคนที่ขายของแพงได้ มันมีคนขายของถูกได้ของแพงได้ มึงจะมาให้ชิงชัยกันในตลาดนัดเหรอ มึงบอกเดี๋ยวแดกของตลาดก็ได้ มันไม่ใช่ทุกคนที่ขายของในตลาดนะมึง กูถามถ้าในตลาด เปิดแผงได้200 ล้าน หมายถึงว่า200 ล้านค้า
ครับครับ
มึงคิดว่าพวกกูทุกคนจะเข้าไปอยู่ใน200 ล้านค้านั้นได้หมดทุกคนเหรอ
<laughs>
มึงตลกป่ะ มึงจะให้กูไปขายของในตลาดอย่างเดียวเหรอ
ใช่
มันตลก มันต้องมีคนไปขายของในห้าง แล้วมึงคิดว่าขายของในตลาดกับขายของในห้าง มึงว่าราคาเดียวกันป่ะ รสชาติเดียวกันแต่ราคามันแตกต่างกัน
อืม
แล้วขึ้นห้าง ตลาดนัดค่าเช่าร้านเท่าไหร่ ค่าเช่าร้านวันละ60วันละ200แต่มึงเข้าห้าง ค่าเช่าวันละเท่าไหร่
เป็นหมื่น
ค่าเช่าวันละหมื่น
ใช่ครับ
มึงจะให้กูขายราคาเดิมเหรอ
อืม
วิธีการคืออะไร รสชาติของจะเท่าเดิม จะราคารสชาติจะเหมือนเดิมก็ตาม แต่กูก็ต้องไปปั้นจากหมูธรรมดา กูต้องเอาไปทำหมูให้เป็นตัวหมูอย่างเงี้ย กูต้องไปขึ้นรูปหมูจากข้าวเหนียวเป็นห่อ กูต้องเอาไปปั้นให้ ปั้นก็ไม่ใช่ปั้นมือต้องไปเข้าเครื่องปั้น เนี่ยคนไม่เข้าใจมุมมองของการตลาด ก็ไปโวยวายกัน overprice มึงไม่เข้าใจคำว่า overprice จริงๆด้วยซ้ำว่าคืออะไร